มาทำนิ้วปีศาจมาโชว์คุณครูเหรอเนี่ย วันนี้น้องพีทมีภารกิจอะไรคะ จะให้แข่งเกมกันระหว่างพี่เฟสกับน้องพีทนะ ใครจะชนะมาลุ้นกันสิคะ ว่าใครจะจับคู่คำได้เหมือนกัน
เกด
มากที่สุด โดยมีพี่ทับทิมเป็นกรรมการค่ะ ลุ้นกันนะคะ
น้องเกดได้คู่
ใครจะชนะเนาะวันนี้
น้องเกดได้
ระหว่างน้องเฟสกับน้องพีทค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าน้องพีทจะได้กี่คู่คะวันนี้ แต่คู่ข้างหลังน่ะเล่นอะไรกันอยู่พี่น้องสองคนน่ะเขาแข่งเกมกันอยู่นะ มาลุ้นกันนะคะ มาเชียร์กันนะคะว่าใครจะชนะวันนี้
ได้ห้าเลยใช่ไหมนี่
กรรมการคือพี่ทับทิมค่ะอู้น้อง น้องพีทกำลังโชว์นิ้วมือปีศาจอยู่ค่ะกำลังแสดงกำลังเหรอคะกำลังอันมหาศาลเหรอคะเอาได้กี่คู่แล้วดูสิ
นักเรียนอันนั้นไม่ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพีทดูสิคะว่ามันคู่กันไหมตัวไหนถูกนะโอ้มีการไปช่วยกันด้วยอ่ามีการไปช่วยช่วยอ่าคู่แข่งขันด้วยอู้นายมีน้ำใจจังเลยค่ะ น้องเฟสแต่ว่าน้อง น้องพีทกำลังนับดูว่าน้องเฟสได้กี่คู่นะ เหมือนกันไหมคะน้องพีทจับคู่กันอันแรกคืออะไรคะน้อง
ของน้องเกดได้เท่านี้ค่ะ
อ๋อน้องเฟสได้เจ็ดเหรอคะน้องพีทได้กี่คู่คะ
สองคู่
สองคู่เหรอคะไหนตัวไหนถูกล่ะทำไมรู้ว่าตัวเองถูกสองคู่อ่ะทำไมเก่งจังเลยโอ้เก่งจังเลยค่ะ ตัวไหนเหมือนกันจับคู่กันนะคะลูกแสดงว่าเนาะถูกอยู่หมวกถูกอยู่อาจับยังไงมันถึงจะถูกพี่พี่ทัพทีมเฉลยให้น้องได้ไหมคะ ว่าตัวไหนคนจะถูกคะจับให้หน่อยอ่ากรรมการกรรมการจะช่วยสอนน้องนะคะ ให้น้องน้องพีทนะคะ พี่ทัพทีมจะช่วยน้องพีทจับยอดเยี่ยมมากค่ะ เก็บใส่ลังนะคะ น้องพีทมาช่วยเก็บลูกน้องพีทแข่งเสร็จแล้วเก็บใส่ลังนะลูก เก่งจังเลยเอาใส่ในลังไว้นะคะ เดี๋ยวค่อยเล่นวันหลังจะได้เก่งๆเนาะวันหลังได้เป็น the winner เนาะผู้ชนะเนาะอันนั้นคืออะไรล่ะ นิ้วใครทำให้ คุณครูทำให้โอ้มาเล่นสนุกเลยค่ะ